สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพาทุกคนทุกท่านนะคะ เก็บบรรยากาศงานงิ้วสุรินทร์ในวันที่ สิบ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันสุดท้ายนะคะ ก็ไลฟ์สดไปด้วยแล้วก็ถ่ายทำไปด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆในไลฟ์สดด้วยนะคะเจ็ดท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ให้เก็บบรรยากาศการคนเดินงานงิ้ววันนี้แน่นเลยนะคะทุกคนแน่นเลย เราเราจะไม่เดินนะคะ เก็บบรรยากาศให้ชมสักห้านาทีนะทุกคนนะคะ ก็จะไลฟ์สดไปด้วยนะคะ แล้วก็ ทำวิดีโอนะคะ อันนี้ฝั่งที่เราเห็นนี้ก็จะคืออยู่ถนนสนิทนิคมรัฐนะคะ ทุกคนนะคะ เราตั้งไว้สดไลฟ์สดไลฟ์พร้อมเลยนะทุกคน แล้วก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เนี่ยคนเดินเยอะมากในวันสุดท้ายนะคะ แน่นจนวันสุดท้ายเลยนะทุกคนแน่นจนวันสุดท้ายเลยเดี๋ยวเราให้ดูทั้งสองฝั่งนะคะ คนแน่นเลยนะทุกคนคนแน่นเลย นี่คือบรรยากาศ งานงิ้ววันที่ ยี่สิบสี่ วันสุดท้ายนะคะ เก็บให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกัน ในคืนนี้นะคะ เก็บบรรยากาศสักห้านาทีนะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันสุดท้าย วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทุกคน
ต้องบีบผู้น้อยให้มันเบิดก่อนแนะนำกันเนี่ย ได้ได้ได้ เพราะว่า ก็ได้เหมือนเหลือไงจังไม่ผมก็ได้
หรือในสุรินทร์ของเราเขาก็จะเรียก ถนนสนิทนิคมรัฐนะคะ ถนนขวางนะคะ จะให้มีงานงิ้วทุกปีบนถนนขวาง หรือว่า ถนนสนิทนิคมรัฐนี่เองนะคะ ก็เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็คงจะเป็นปีหน้านะคะทุกคนปีหน้าก็คงจะได้เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่มารับชมทางช่องของเรา ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ทุกการรับชมนะคะเก็บบรรยากาศสัก ห้านาทีให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคนเยอะมากในวันนี้นะคะ รางวัลใหญ่ ค่ะนะคะทุกคน เป็นแน่นเลยนะคะ เป็นวันสุดท้ายแล้ววันนี้นะ เวทีแสดงก็แสดงอยู่นะทุกคนแต่ว่าไม่ได้ถ่ายทำเก็บบรรยากาศให้ชมกันก่อนนะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจเลยนะคะ บรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านมาเก็บบรรยากาศงานงิ้ววันสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรานะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ ก็งานงิ้วก็เจอกันปีหน้านะคะทุกคนนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ